พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบวิญญาณฐิติเจ็ดด้วยสามารถปฏิสนธิอย่างไร สมจริงตามพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์เหล่าหนึ่งมีกายต่างกัน มีสัญญาต่างกัน เช่นพวกมนุษย์ เทวดาบางพวก วินิปาติกะบางเหล่า นี้เป็นวิญญาณฐิติที่หนึ่ง สัตว์เหล่าหนึ่งมีกายต่างกัน มีสัญญาอย่างเดียวกัน เช่นพวกเทพเนื่องในหมู่พรหม ผู้เกิดในภูมิปฐมฌาน นี้เป็นวิญญาณฐิติที่สอง ภิกษุทั้งหลาย สัตว์เหล่าหนึ่งมีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาต่างกัน เช่นพวกเทพอาภัสระ นี้เป็นวิญญาณฐิติที่สาม สัตว์เหล่าหนึ่งมีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาอย่างเดียวกัน เช่นพวกเทพสุภกิณหะ นี้เป็นวิญญาณฐิติที่สี่ สัตว์เหล่าหนึ่งล่วงรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง ดับปฏิฆะสัญญา ไม่มนสิการนานัตตสัญญา เข้าอากาสานัญจายตนะฌาน โดยมนสิการว่า อากาศหาที่สุดมิได้ นี้เป็นวิญญาณฐิติที่ห้า สัตว์เหล่าหนึ่งล่วงอากาสานัญจายตนะฌาน โดยประการทั้งปวง เข้าวิญญาณัญจายตนะฌาน โดยมนสิการว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้ นี้เป็นวิญญาณฐิติที่หก สัตว์เหล่าหนึ่งล่วงวิญญาณัญจายตนะฌาน โดยประการทั้งปวง เข้าอากินจัญญายตนะฌาน โดยมนสิการว่า อะไรอะไรน้อยหนึ่งมิได้มี นี้เป็นวิญญาณฐิติที่เจ็ด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบวิญญาณฐิติเจ็ด ด้วยสามารถปฏิสนธิอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า วิญญาณฐิติทั้งหมด ในอุเทศว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า โปสาละ พระผู้มีพระภาคเจ้าเรียกพราหมณ์นั้นโดยชื่อว่าโปสาละ คำว่าภควา พระผู้มีพระภาคเจ้านี้เป็นคำกล่าวโดยเคารพ ละถึงพระนามว่าภควานี้เป็นสัจฉิกาบัญญัติ เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าโปสาละ